เพราะว่าเน็ตเรามันอ่อนเอียง
ไป อ่ะ
ติดติดแต้มไปแดงค่อยเปลี่ยนครับ
เอาไม่ไอ้นี่หรอหนึ่งเซตไม่เปลี่ยนหรอ
เจ็ดแต้มครับ
เอาเมื่อกี้ติดแต้มไม่เปลี่ยนอ่ะ
ไม่ ลืมครับ
เอามาเอามาอ่ะ
อ่ะ
ถ้างั้นเซตเมื่อกี้กูไม่ลง อ่ะ
เสิร์ฟก่อนครับศูนย์
เฮ้ย เฮ้ยโทษนะ เฮ้ย เฮ้ยเตะออกแล้ว
ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้ย
เฮ้ย
อ่ะหนึ่งศูนย์
เฮ้ยโอ
ออก้
ยไม่ได้ดึงว่ะ
ศูนย์หนึ่ง
โอ้โหเล่น โอ้โหเตะเล่นยากใช่ไหม การจะเตะ โอ้มา
หนึ่งเท่า
ตรงไหนไหม โอ้โห
โอ้ หนึ่งเท่า
รับให้ รับให้
อุ้ย
โอ้ สารรับให้แล้ว
หนึ่งเท่า
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
สองหนึ่ง ออกเนี่ยออกแล้ว ผ่านไปอัตโนมัติอ่ะ
หนึ่งสองใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นละ เฮ้ยโอ้โหโคตรเท่ว่ะโอ้
อุ้ย มาได้ไงเนี่ย
ลูกนี้โคตรได้เลย เออ สองเท่า โอ้ โห
ขาสอง
สามสองฮะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยออกแล้วมันหลบไม่ทันเนี่ยโอ้
หลบ หลบ หลบหลบไม่ทันอ่ะ
ขามันกะจะรับอย่างเดียวเลย
สี่สอง โอ้ เท่าไหร่อ๋อ
สองสี่ครับรับอยู่
สองสี่นะ
โอ้ยออกอีกแล้วนะ หลบไม่ทัน
หลอกไป
สี่สอง
สี่สองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ
ลูก้หลอกเลยนะครับเนี่ย
ออกละ
ไม่ออกครับ
อ่ะลงเหรอโอ้ย ผมผมได้
ดูไม่ทันดูไม่ทัน
เอาผมได้ดิ
ห้าสอง
อ่ะเมื่อกี้ผมเสิร์ฟใช่ไหมอ่ะห้าสอง โดนนิดหน่อย หุยได้เฮ้ยโอ้
โอ้โห หกสองแต่คุณคุณนะ
มา
แต่มัน
เออใช่แบบใช่
เหมือนกันเลย
เออเฮ้ยโอ้โห สองหก อู้
โอ้
เราไปละ
หกสอง
หกสองเฮ้ย เฮ้ยโจมตี มักนะ โอ้ อะไรวะ เฮ้ย อะ
สองหก
โทษฮะโทษฮะโทษฮะรับไป
เสียไปเยอะ
เฮ้ย หกสอง โอ้โห
ไม่เข้าใช่ไหมครับไม่เข้าใช่ไหมครับ
ฮะ ให้ไหมเนี่ยไม่ให้นะ
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้
สองหกเหมือนเดิมนะ
ครับผม
โทษนะ
หกสอง
หกสอง เฮ้ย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  อุ้ย
โอ้ยออก
อ่า หกสองเหมือนเดิมอีก
ใช่ครับ
ได้เสริมนะ เฮ้ย โอ้ย
เนี่ยต้องซ่อมมันเลย
สองหกอ่ะ
สองหก เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เข้า
รับเลยไม่เสียละ
หกสอง
หกสองฮะ
เฮ้ย
ไปเล่นอะไรวะเฮ้ย ไม่เอาดีกว่าแบบนี้ไม่เอา สองหกอีกแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะ อุ้ย เฮ้ย
โอ้ยผ่าน
หกหกสองอีกแล้ว
หกสอง
มา โอ้ย เกือบ เกือบละ โอ้ใครย่างหมูวะ หอมมากเลย วันนี้หอม เมื่อก่อนแม่นไล่กูเลย เท่าไหร่วะ
สองหกครับ
เฮ้ยโทษฮะโอ้ เฮ้ย ดึงกลับมาเฉยเลยว่ะ เหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิมครับ
เต้ได้ไม่ใช่ผมก่อน ได้แล้ว
สามหก
เฮ้ย
รีบรีบ
รีบนะ โอ้ เท่าไหร่ละ
สี่หก
อู้อู้ เอ้ยโอ้ออกเฉย ห้าหก
ห้าหก
โอ้โห โอ้โหเว้ย เกี่ยวว่ะ
ลังเลเลย
โอ้ลูกนี้ป่านี่สวยเลย หกห้า เอาเลย
อ่า
โอ้ตามมาจนได้ สารล็อกไว้ซะนะ โอ้
เปลี่ยนแดนครับ
เอาเจ็ดแล้วเหรอขึ้นทานแล้วเหรอ
เจ็ดหกครับ
โอ้โหด้านนี้รู้สึก หมองๆว่ะ เฮ้ย
เห็นนึง
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอยู่นานจัง
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
โอ
ออก้ โอ้เหนื่อย
อ่า
ชุดใหญ่เลย ผมเสริมนะครับ
อ่ะแปดหก
แปดหก
ขี้โกงเกิน
หกแปด
โอ้โหโอ้ แปดหก
เฮ้ยยังอยู่โอ้
เฮ้ย โอ้ย
ออก หกแปด
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้รออะไรเต้เกือบได้
โอ้ ไปทันครับ เจ็ดแปด
เจ็ดแปด นี่สวยอยู่นะ โอ้ย
แปดเจ็ด
เดี๋ยวโดนเน่เขาโอ้โห เฮ้ยโอ้โห
ที่สุดเลย
กดหน้าเน่เลยว่ะ เหมือนเดิมนะ
เจ็ดแปดครับ ออก
หุยออก ออกแต่ลงไม่ทันนะ
ผมรู้รู้ว่ามันออกนะแต่หลบไม่ทันขานไปเอง แต่เท่าครับ
โอ้เปล่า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 ได้ยินเสียงอยู่ฮะ
ถูกเบา เก้าแปด
เก้าแปด โอ้
ออกครับ
โอ้ยออกไหม
ออกออกครับ
เอ้ย เก้าเท่า
เขาเสิร์ฟครับ
เมื่อกี้ผมชนะ โอ้โหเกือบโดนเลย
แต้มเก้าแปดเอ้าผมได้เก้าแล้ว
เก้าเท่า ฮะเท่าไหร่ละ อันนี้ยังล็อกเหมือนเดิม
เก้าแปดครับครับแปด
<laughs>
ถ้านับไม่ผิด
เออ อุ้ย
โอ้เยอะ
เก้าเท่าใช่ไหม
พี่ได้เลยพี่เสิร์ฟ
อันนี้ผมเสิร์ฟ
แค่ผมอยู่แปดนะ
เออ อันนี้ผมไปแล้วเนี่ยทางนั้นอ่ะ
ก็ศูนย์ศูนย์แปดโอเค
เออผมไป เฮ้ย โอ้โห ไม่เฝ้าอ่ะเมื่อกี้เสียอะไรวะ
ไม่ใช่ ตัวเน็ตไม่เป็นไรครับ
แปดศูนย์
แปดศูนย์
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้โหนี่ก็สุดเกิน ออก
ไปไปรับดิ ใครเสิร์ฟวะลองเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ
แปดศูนย์
ใช่ไหม
ลงงงเลยได้ไหม
<laughs> ผมเสิร์ฟไม่ใช่เหรอ
โอเคเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ ใช่หรือเปล่างงละ
ศูนย์เก้า
เล่นนานเกินลืมจับ
ศูนย์เก้า โอ้โห
ลูกออก น่าเป็นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ฮะ
เป็นเหมือนกันไปเอง
เก้าศูนย์โอเค
เก้าศูนย์
ศูนย์เก้านะ โอ้โดนได้ไม่ได้เฮ้ย ตาม
พลาดเอง หนึ่งเก้า
<laughs> มุงใส่ตัวเลยฮะ ไปแล้วไปแล้วเต็มเดียวฮะใช่ไหม
ใช่ครับ
สองเก้า เฮ้ยล็อกได้หรือไม่นะฮะ
เฮ้ย โอ้
โอ้